เอางี้จ้ะ คนไหนที่บอกว่า
โดนใบพัดเรือนะ
แผลเกิดจากใบพัดอ่ะใส่ชื่อมาหมดพวกนักวิชาการทั้งพวกหมอเหมอเดี๋ยวจะให้
ส่งมาเลย
บริษัท
เดี๋ยวจะฟ้องบริษัทนี้ได้เงินหลักล้านเลยนะ
ให้บริษัทฟ้อง ให้ให้มัน
ไม่ไม่ต้องมีใครฟ้องใครแน่ๆคือ
อืม
ไอ้พวกนักวิชาการหรือทั้งตำรวจเนี่ย
อืม
อาฟ้องบริษัทนี้เลย
อืม
บริษัทชื่ออะไรนะกบอ่ะ
ก็บอก
กบอืม
ไม่แต่แต่พี่จะบอกบริษัทโคบอลให้ฟ้องคนนี้
แต่แจ็คก็จะบอกบริษัทให้มาฟ้อง
ใช่
เพราะบริษัทเสียหายเยอะ
อืม
หลักร้อยล้านนะ
อืม
เขาเขาเสียหายเยอะนะเขาสร้างขึ้นมาเนี่ย จะให้มาแบบมาเล่นอะไรแบบนี้
ไม่มีใครใส่เสื้อคลุมเออใช่ เสื้อคลุมนี่ก็งงอ่ะจะเอาเดี๋ยวใส่เดี๋ยวถอดเอาให้แน่ ตุ้มหูก็ ลืม
เออ
นี่ แค่โฟโต้ฮันแค่ แตงโมกับ กระติกนะ ยังไม่ได้ photo hunt โรเบิร์ตขับเรือตอนยี่สิบเอ็ด จุดศูนย์หนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมี photo hunt อีกยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่งเนี่ยที่ว่าขับเรือ
เออ
เนี่ย อืม เราไปดูสัดส่วนนี้แล้วมือเนี่ยชอบท่าเนี้ย ถ้าเดี๋ยวต่อไป
แต่แต่ว่ามีมีมีคน
ตัดตาแล้วก็ลูบมืออย่างนี้ตลอดโรเบิร์ตขับเรือก็มือแบบนี้แตงโมกับกระติกก็มือแบบนี้จนมัน โหมือมัน
อืม
แล้วขับเรือ เรือมันก็เรือมันยืนแล้วมันสูงแล้วมือไปอย่างนี้ได้ไงมันต้องอย่างนี้ดิ
อืม
โอ้ ถ้าเหมือนกันอะ ที่บอกแซนไปนั่งหลังเรือขาโอ้โหขาต้องยาวขนาดไหน
ยาว
นะ
ยาวเนี่ย อันนี้มันงงเลยนะ
อืม
แต่เขาบอกว่าเขาเขาไม่ได้ตัดต่อนะเขาแซนเป็นคนถ่ายเองแต่ต้นฉบับไม่มี